เกาลัดพูดได้เลยนะคะว่าเกาลัดไม่เคยเห็นเกมไหนปล่อยผู้เล่นและทำเกมเพื่อรองรับการตัดสินใจของผู้เล่นมากเท่าเกมนี้เลยค่ะ ถ้าคำว่า อาร์ พี จี เนี่ยคือการสวมบทบาทตัวละครนะ Baldur's Gate สาม เนี่ยทำได้ตรงกับคำนิยามคำว่า อาร์ พี จี ที่สุดแล้วค่ะ
Silence.
รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็นทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้เกาลัดจะมารีวิว Baldur's Gate สาม เกาลัดนะคะ ขอใช้ชื่อว่า ลึกล้ำและเลอค่าเกินกว่าการเป็นเกม รีวิว Baldur's Gate สาม Baldur's Gate สาม อาร์ พี จี สองพันยี่สิบสาม PlayStation ห้า
Silence.
Baldur's Gate สาม นะคะ เป็นเกมที่เกาลัดเนี่ยเฝ้ารอมาตลอดนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านไปนะคะ เพราะว่าติดตามมาตั้งแต่สมัยเล่นบนคอมแล้วค่ะ และพอมีภาค สาม ก็อูพึ่งเลยนะคะ คืออยากเล่นมากๆ แต่จนแล้วจนรอดนะ เกาลัดก็ไม่ได้เล่นค่ะ เพราะว่าเขามีแต่การขายแบบดาวน์โหลด โดยส่วนตัวเกาลัดชอบเก็บแบบแผ่นมากกว่า ก็เลยรอแล้วรออีกรอจนเกม Baldur's Gate สาม เนี่ยได้ Game of the Year นะคะ ก็ยังไม่ได้เล่นค่ะ จนกระทั่ง Baldur's Gate สาม ออกแผ่นนี้แหละเกาลัดเนี่ยถึงจะมาได้เล่นสักที Baldur's Gate สาม นะคะ จะออกเฉพาะแผ่นโซนญี่ปุ่น แต่สามารถเลือกภาษาได้
I saved you.
และตัดฉากที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางเพศแบบโจ๋งครึ่ม ออกทั้งหมดค่ะ
And I'm here to save you again.
บอกเลยนะคะว่า เกาลัดเนี่ยประทับใจทันทีที่เปิดค่ะ
Parasites are merely a symptom of a greater sickness in Faerun.
ด้วยการนำเรื่องที่น่าติดตามและ
The infected hear the voice of the Absolute
การสร้างตัวละครนะคะ ที่จัดได้ว่า
and believe it to be a god.
ละเอียด หนักมาก โดยเฉพาะด้านเผ่าพันธุ์ และพร้อมไปยังความสามารถของตัวละครในด้านเนื้อหา จริงๆเนื้อหาหลักของภาคนี้จริงๆมันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าปรสิตเข้าโจมตีโลก Forgotten Realm ที่อิงมาจาก Dungeon Dragon ก็ใช้ setting เดียวกันนะคะ เพราะว่าเกมนี้มันอยู่ในซีรีส์เดียวกัน แต่ส่วนที่สำคัญก็คือการเดินทางอย่างที่มีวลีนะคะ ที่ว่าจุดหมายเนี่ยไม่สำคัญเท่าข้างทาง เกมนี้ก็เช่นกัน เรื่องราวระหว่างการเดินทางนะคะ มันก็ส่งให้เนื้อเรื่องหลักเข้มข้นและมีความหมายมากกว่านั่นเอง
I'll enjoy watching you try. In mere moments, all that you have
ระบบการเล่นหลักนะคะ เป็น อาร์ พี จี Turn Based แบบตะวันตกนะ บอกก่อนว่าไม่ใช่แบบ เจ อาร์ พี จี คือต้องมีการวางแผนเข้ามามีส่วนร่วมมากกว่ายืนหน้ากระดานเข้าคิวตีนั่นเอง แล้วก็ระบบการเล่นกับลูกเต๋าที่อยู่ในระหว่างดำเนินเรื่องช่วงต่างๆเนี่ยก็เป็นการอิงมาจากการเล่นบอร์ดเกมนะคะ ที่เอาหน้าลูกเต๋าเนี่ยมาบวกกับค่า stat เพื่อทำภารกิจนั่นเอง Baldur's Gate สาม ตัวเกมจะเต็มไปด้วยบทสนทนาที่เราเนี่ยจะต้องตั้งใจและอ่านและคิดให้ดีก่อนจะตอบอะไร เพราะว่าทุกคำตอบทุกการกระทำส่งผลต่อการดำเนินเกมเกือบทั้งสิ้น ทางที่ดีบอกเลยว่า save บ่อยๆก่อนจะตอบนะคะ แล้วค่อยเลือก และเรื่องราวเนี่ยมันแตกแขนงออกไป และไม่ใช่แตกแบบเป็นเกมแบบเหมือนอื่นๆนะ ที่แตกออกไปสองไปสี่แล้วกลับมาบรรจบที่เดิมอะไรแบบนี้ แต่ Baldur's Gate สาม ลึกล้ำกว่านั้นค่ะ
Come to
การตัดสินใจในเกมเนี่ยเรียกว่าเปลี่ยนวิถีชีวิตในการ
when the screaming stops and your mind is gone,
เดินทางของเราเลยก็ว่าได้
the rest, perhaps,
ดังนั้นเกมนะคะจึงสามารถเล่นได้หลายๆรอบมากกับการเจอสถานที่ที่แทบเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงค่ะ
is.
เรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยให้อิสระให้ผู้เล่นได้เล่นเต็มที่อย่างจริงๆ เกาลัดพูดได้เลยนะคะว่าเกาลัดไม่เคยเห็นเกมไหนปล่อยผู้เล่นและทำเกมเพื่อรองรับการตัดสินใจของผู้เล่นมากเท่าเกมนี้เลยค่ะ ถ้าคำว่า อาร์ พี จี เนี่ยคือการสวมบทบาทตัวละครนะ Baldur's Gate สาม เนี่ยทำได้ตรงกับคำนิยามคำว่า อาร์ พี จี ที่สุดแล้วค่ะ การต่อสู้ที่เป็น Turn Based นะ เอาจริงมันไม่ยาก แต่คำสั่งมันเยอะมาก ไหนจะ skill ที่มีหลากหลายรูปแบบ การเคลื่อนตำแหน่งของ skill เมื่อได้ skill ใหม่ๆ บางทีก็เยอะจนเลือกยาก จนลืมจนมึนงงไปก็มีค่ะ ส่วนนี้ถ้าเล่นบนคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะเล่นง่ายขึ้น เพราะมันกดเมาส์คลิกๆไง พอเล่นผ่าน controller ของ PlayStation เนี่ยมันก็เลยเลือกยากมากนะคะ เกมเนี่ยก็น่าจะทำ shortcut ประมาณคำสั่งที่เราใช้ประจำไว้ให้หน่อยก็ยังดีอะ จุดเสียเดียวที่เกาลัดมองเห็นในเกม Baldur's Gate สาม คือเกมเนี่ยมันอาจจะเต็มไปด้วยบทสนทนาและฉากสนทนา ส่วนใหญ่มันก็จะซูมหน้าอึมเออไปเรื่อยอะไรเงี้ย แต่ส่วนนี้เนี่ยมันกลับถูกกลบด้วยจุดเด่นที่ว่าคือองค์ประกอบฉาก การออกแบบโลกที่ทำออกมาได้ดูดีนะคะ มีความแฟนตาซีผสมยุคกลางที่น่าค้นหาและน่าหลงใหล เรียกได้ว่า Baldur's Gate สาม เนี่ยพูดเลยว่าถูกใจเกาลัดมากๆ รีวิวตอนนี้เนี่ยถูกทำขึ้นขณะที่ยังเล่นไม่จบนะคะ เพราะรอเกาลัดจบเนี่ยบอกเลยว่าเป็นปีแน่นอน ตอนนี้ก็ซุ่มเล่นอยู่ทุกวันแต่ไม่ค่อยได้แคสนะคะ เพราะว่ามันเป็นเกมประเภทที่ดูแล้วเข้าใจยากอะ ต้องเล่นเองถึงจะรู้สึกถึงความสนุกจริงๆ Baldur's Gate สาม ในมุมมองเกาลัดเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่ยกระดับเกมขึ้นมาอีกขั้น อย่าว่าแต่ตำแหน่ง Game of the Year สองพันยี่สิบสาม เลยนะคะ คือยกให้เป็น Game of the Game ในเวลาปัจจุบันน่ะ เกาลัดก็ยกให้เลยอะ และคาดว่า อาร์ พี จี ระดับนี้เนี่ยอีกสิบปีก็อาจหาเกมมาเท่าเทียมแบบนี้ไม่มีจริงๆค่ะ Baldur's Gate สาม รีวิวคะแนนโดยเกาลัด ความสนุกเนี่ยให้ สิบเต็มสิบ นะคะ ระบบโดยรวมเนื้อหารวมไปถึงการต่อสู้ทำออกมาได้สมบูรณ์ และก็เข้ากับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ระบบการเล่นเนี่ยให้ สิบเต็มสิบ ระบบการเล่นทั้งหมดที่เกิดขึ้นโดยรวมถือว่าดี แต่ระบบการเล่นกับเนื้อเรื่องที่สามารถแตกแขนงและสร้างเรื่องราวใหม่ๆได้ตลอดเนี่ย โอ้โห อันนี้คือต้องยกย่องมากจริงๆค่ะ ความยากเนี่ยให้ สิบเต็มสิบ บอกเลยว่าตอบผิดชีวิตเปลี่ยน สู้ผิดวิธีชีวิตเปลี่ยน คุยผิดก็ชีวิตเปลี่ยนนะคะ หรือแม้แต่ทอยลูกเต๋าผิดชีวิตก็เปลี่ยนค่ะ เรียกว่าชีวิตและการเดินทางเนี่ยผกผันได้ตลอดเวลาจริงๆค่ะ เนื้อหาเนี่ยให้ สิบเต็มสิบ ค่ะ เนื้อหาหลักของเขาจริงๆอ่ะมันก็ดูธรรมดานะ ก็สืบเสาะไปหาต้นตอและแก้เหตุที่เกิดขึ้น แต่เรื่องราวระหว่างทางนั้นมันมีหลายรสชาติค่ะ ทั้งรักโลภโกรธหลง คือมันครบรสครบองค์ของชีวิตจริงๆ ความคุ้มค่าให้ สิบเต็มสิบ เลยค่ะ เกมเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าติดตาม และต้องการคำตอบในหลายๆเส้นทาง คุณลักษณะของตัวละคร แล้วก็ทีมเนี่ยก็ส่งผลต่อเรื่องราวนะ ทำให้เราเล่นกี่รอบเนี่ยก็ไม่น่าเบื่อจริงๆ เอาแค่รอบแรกรอบเดียวเนี่ยเกาลัดเล่นไป ยี่สิบ กว่าชั่วโมงแล้วยังไม่ถึงไหนอะค่ะ เอาจริงๆเล่นหลายๆแบบต่อให้เล่นคล่องก็เล่นได้เป็นปีๆอะเกมเนี้ย โดยรวมนะคะ Game of the Game จริงๆอะคือเต็มสิบอะเกาลัดไม่รู้จะหักส่วนไหนเลยอะเพราะมันคือความสมบูรณ์จริงๆในทุกองค์ประกอบของการเป็นเกมอะค่ะ มันทรงคุณค่าและมากกว่าการเป็นเกม เอาไปเลยอะคือ Game of the Game อะอย่าว่าแต่เต็มสิบเลยนะ เต็มล้านก่อนรัดก็ให้ล้านอะพอเชื่อว่าอีกนานนะ จะมีเกมที่โอ้โหแบบ support ให้ผู้เล่น ได้เลือกเส้นทางแบบเยอะแยะมากมายหรือการตอบคำถามอะไรได้ขนาดนี้อะเออมันยังไม่มีเกมไหนทำได้ขนาดนี้เลยอะค่ะ